วันนี้ผมจะมาสอนใช้งานตัว Valorant Plus นะครับผม ให้เราแตกไฟล์ Razer Driver เลยนะครับ ให้ทำการ Run Admin Driver เลยครับ ให้เรากด install เลยนะครับผม แล้วให้กด skip เท่านั้นนะครับ หลังจากโหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เรากด get start ได้เลยครับ ต่อไปนะครับ ให้เราเข้าไปที่ device manager นะครับผม แล้วก็ไปตรงที่รูปเมาส์นะครับ ถ้าสมมติว่าของใครที่มี 2 อันนะครับผม ให้เราเลือกอันที่เราใช้นะครับผม ถ้าเราอยากรู้ว่าไหนเราใช้หรือไม่ใช้นะครับ ให้เราลองกด disable ดูครับ ถ้าสมมติว่าเราไปโดนตัวที่เราใช้อยู่นะครับผม วิธีแก้นะครับผม ให้เรากด enter ทีหนึ่งครับ แล้วก็กด tab ครับ แล้วก็กด enter อีก 2 ทีครับ แค่นี้ครับเมาส์ใช้ได้แล้วครับผม แล้วก็ให้เรากด uninstall ตัวที่เราไม่ได้ใช้ออกนะครับผม ต่อไปนะครับให้เรากดคลิกขวานะครับผม แล้วก็กดที่ update driver ครับ ก็กดที่ browse my computer นะครับผม แล้วกด let me pick นะครับผม แล้วกด have disk ครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้เราไปเลือก driver ของเรานะครับผมว่าอยู่ที่ตรงไหนนะครับผม ต้องผมไปที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตัวนี้นะครับผม แล้วกด open ครับ จากนั้นโอเคครับ แล้วกด next ได้เลยครับ แค่นี้ครับ แล้วก็ก่อนที่เราจะรันโปรแกรมนะครับผม ให้เราเปิด driver ตัวนี้ไว้ตลอดนะครับผม แล้วก็รันในเกมนะครับ ก่อนที่จะรันนะครับ ให้เรามาตั้งค่าในเกมนะครับผม ไปที่วิดีโอครับ แล้วก็ Display Mode นะครับผม ปรับเป็น Windows Full Screen นะครับผม ก็ไปที่ General นะครับผม ตรง Highlight Color นะครับ ให้เราปรับเป็น Purple นะครับผม แค่นี้ครับ แล้วรันได้เลยครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้ใส่คีย์ที่เราได้มานะครับ แค่นี้นะครับ ตัวโปรแกรมก็จะขึ้นมาแล้วครับผม วิธีการใช้งานนะครับผม วิธีเปิดปิดเมนูนะครับ ให้กด delete นะครับผมนี่ ที่การใช้งานนะครับ ให้เรากดที่ import นะครับ ปรับอันนี้นะครับเป็น anti astra นะครับผม แล้วก็ปรับอันนี้เป็นสัก 3.5 แล้วกัน smooth สัก 2 ก็ได้ครับผม ก็ อันนี้จะเป็นดูดนะครับผมให้ปรับสัก1สัก2ก็ได้ครับเพื่อความเนียนครับ ส่วน ปุ่มที่ผมจะใช้ตั้งนะครับเป็นปุ่มชิปนะครับผม ผมถนัดปุ่มนี้ครับใครถนัดปุ่มไหนก็กดปุ่มนั้นเลยครับ นี่นะครับจะดูดประมาณนี้นะครับผมกดชิปครับ นะครับกดชิปมันจะดูดครับ